สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางพ่อเพชรนะครับเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเอารถกลับขึ้นมาครับ FC ครับผม รถทะเบียนคัน3061เพิ่นได้เต็มๆอีกครับ FC ครับ1661ครับแต่ว่า เฮาให้ลงคลิปต่างๆต่องวดปัดมือเพิ่นเอารถกลับขึ้นมาเพิ่นฝันเกี่ยวกับเรื่องรถเพิ่นอีกครับเพิ่นก็เลยได้แล้วบ่ได้มาตามให้ FC นะครับเนาะ FC ครับผม เลขรถของเพิ่นนี่โอ้หมาน ครับ FC ครับผมเห็นว่าเข้ามาตลอดงวดนี้ก็ฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วครับ FC ครับผม เพิ่นฝันว่าจังไหนสิไปฟัง เพิ่นให้เพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับเด้อ FC ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับ FC ครับ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ FC ครับผมแนวทางพ่อเพชรวันนี้จะเป็นตัวไหนนะครับเนาะไปฟังพ่อเพชรจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนที่จะไปติดตามชมทางคลิปพ่อเพชรก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องพ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยด้วยครับเด้อ FC ครับผมนี่คือร้านขายข้าวเหนียวส้มตำบ้านพ่อเพชรนะครับเนาะอันนี้คือหลักฐานอีกครับ FC ครับผม นี่ครับ61ครับบ่แม่นเว้าเล่นๆนะครับทะเบียนรถเพิ่นกลับมาได้คำว่าตัวนี้เต็มๆครับ FC ครับผมนะครับ FC ครับผม6116นะครับเนาะเอามื้อนี้ฟังพ่อเพชรเพิ่นสิเว้าสู่ฟังกับความฝันของเพิ่นมีตัวใดได้ตัวใดมาฝากมาตอน FC ทุกท่านทุกคนครับ เอาฮ้อนแห้งครับมื้อนี้ก็ได้เนาะครับเนาะ
ดีพ่อเพชรครับพี่น้อง FC
สวัสดีพ่อเพชรครับสวัสดีครับผมโอ้เป็นจังอัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี FC
ได้ยินข่าวว่า
ทุกท่าน
รถมาจอดบ้าน
รถ เอาไปยัก เดือนกว่า
โอ้ลูกเพิ่นเอาไปใส่
โอ
รถคันดำบ่
้ เออ
แม่น
โอ้ลูกเพิ่นเอาไปแรงงาน กรุงเทพ
โอ้บัดนี้เอากลับขึ้นมาให้แล้ว
คืนมาให้แล้ว
ออกอีก
ครับ คืนมาได้จากมือเองมัน
โอ้
ฝันเกี่ยว รถคันดำ
เออ
มันก็มาออกไปทะเบียนมัน3061เนาะ
เออ
อะไร
ออก6116อีก
นั่น
ขั้นนี้
รถคำรถคุณ
แม่น
คันที่พญานาคเป็น
ไปเดือนกว่า2 เดือน
ขั้นพยาขั้นอันไม่ห้อยอะเนาะ
มีห้อย
ไปเดือนกว่า2 เดือนบ่ได้ยินบ่มีเลยเลขตัวนี้ พอกลับมามีซ้ำ
ลูกเพิ่นเอาไปเด้
เออลูกเพิ่นเอาไปเพิ่นว่าเอาไปก้อนเพิ่นว่า บัดได้แท้มันเอา ตอนเอาไว้ที่บอกตอนเอาไปได้ออกซ้ำ
กลับมาเดี๋ยวจะมือสามมือบ่กลับมาก่อนหวยออกเนาะ
เอากลับมาออกซ้ำบัดนี้เออ
แม่นครับ
กลับมาแม่บ้านเพิ่นก็มาฝันเกี่ยวว่าเขาจะมาถูกกระจกรถตัวนั้น
เอ๊ะฝัน
กระจกข้างขวามันแตก
โอ้มาทุบกระจกข้างขวาแตก
ข้างขวาแตก
ก็เลขอยู่ข้างขวาพอดี61
เออนั่นแหละ
โอ้
บัดนี้งวดนี้
งวดนี้ว่าจังไดบัดนี้
งวดนี้ <coughs> ฝันเมื่อคืนนี่หนึ่งดิ
เออ
มัน ห้อยข้างซ้ายมัน
อ่า
ข้างซ้ายมันมีห้อย ข้างซ้ายมีห้อยโดนพระนะ
เออเออ
เมื่อคืนนี่ รถคันดำเนี่ย
เออ
ฝันบ่ได้จังไดเนี่ย
ฝันตัว
โอ้
คันนี้เดี๋ยวรถจอดเธอเลยอยู่
เออเออ
คันบ่ฝันมันก็สิมีห้อย <laughs> ตัว
เออ
โอ้
อันนี้
ฝันว่ารถขาซ้ายมีห้อย
แม่นห้อยเขามา
ไอ้ยะ
ห้อยเขาเบียดเขาชนนั่นละ
เออ
อืม
เขาหะหน้า
โอ้ฝันว่าเขามาหารถหาเจ้าของ
เออ
ข้างซ้าย
ข้างซ้ายบ้านนี้
นั่น
คันนี้อีกแล้วพี่น้อง
ทะเบียนมัน ทะเบียน 3061นั่นล่ะ
เออ เออว่างหันเขามาทุบรถข้างขวากระจก
เอาอีกแล้วพี่น้อง
แม่น
เออมันประกอบ66116
ครับ
บาทนี้เหลือข้างซ้าย
ข้างซ้าย
เอาใหญ่มาข้างซ้ายแล้วครับพี่ครับผม อืม
แต่งรถข้างซ้าย
ฝันคักเป็นบ่
สาม
ลองเสี่ยงดวงเบิ่ง
ฝันคักเป็นบ่
306น่ะ
อืม
3061
3061เลขมันน่ะ
ทะเบียนเต็มเลยนี่
เออ
ฮะ
<coughs> ทะเบียนเต็ม <coughs> คันนี้สามตัวก็เคยเห็น สร้างสถิติมาแล้วสองงวดซ้อน
แม่น
ไปใจช่วงก่อนปีใหม่เนาะ
ครับ
แล้วก็ยาวมาเลย สองงวดสามงวดนำอยู่นี่แหละ
อืม
บอกว่า 30กับสาม
งวด วันนึงบ่ถูกเนาะ
งวดบางหนึ่งบ่
ถูกแต่เจ็ด
อืม
ถูกแต่เจ็ด
เพราะว่าฝันมีงูในใหญ่เนาะ
เจ็ดให้เจ็ด
อืม
หยังให้เจ็ด
ฝันเห็นงูใหญ่เด้จักเจ็ดจังข้อยก็จักบ่ได้
เนี่ย
730
730
เออ
กับ 85
เออ
ที่ให้ไปเนาะ
แม่น
มันจะไปออก89เนาะ
เออแม่น
แม่น วันนี้ ฝันเมื่อคืนนี่จิ
อืม
แม่นลองเสี่ยงเบิ่ง ก็
ฝันเห็นมึง
เพื่อผู้ใดมีโชคนะ
อืมคัน
เพราะว่ารถคันนี้มันเคยให้โชค
ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ละออกเลย
เคยให้โชคมาตั้งแต่
ตั้งแต่พญานาคขึ้นมาเนาะ
แม่นครับ แต่ปีใหม่มาแล้วเด้
ตั้งแต่มีห้อย
แม่น
จักห้อยหยังเขาก็บ่รู้จักสันนิษฐานว่าเลขสันนิษฐานเป็นห้อยพญานาค
ครับ ครับ
เราจะขึ้นใช้มือปีใหม่เนาะ
เออขึ้นได้ปีใหม่พอดีก็ออก หลังจากหันมากกับ3 ตัว2 ตัว3 ตัว2 ตัวมาตลอดจนได้ย้ายรถหนี
ครับ ครับ
อืม
บ่ล่ะ
เออ
รถนี้เพิ่นเอาไปใช้ <laughs> เดี๋ยวเพิ่นไปใช้
เพราะว่าเอาไปเสี่ยง <laughs> เอาไปเสี่ยง
กลับมาอีกแล้วกลับมาอีกแล้วพี่น้อง
เออ
กลับมาปุ๊บก็มาออก61อีก16อีก
ฮะ แม่น
อ๋อ
ก็
วันนี้ก็ฝันเกี่ยวอีก
ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อ
อ่ะ
FC ก็ได้
เขามาซ่อนบ่มีรถมาซ่อนบ่หรือจังไง
เพราะว่า เบียดรถเบียด รถมาเบียดเลี้ยวเข้าไปเห็นแต่ผู้หญิงกับผู้ชาย นอนกอดกันอยู่ในรถนั่นแหละ
อ๋อ
นอนกอดกันละมอมอยู่ในรถ
รถคันนี้
แม่น
ยิงกับผู้ชาย
มัน
นอนกอดกันอยู่
มีแต่ผู้ แม่น
แต่ว่าเลี้ยวไปเห็นรถห้อยรถห้อบาท
แม่น
โอ้
นั่นแหละ ก็ มองเสียงเมืองสาม
รถบ่
มันอยู่ข้างซ้ายเนาะข้างซ้ายมันอาจจะเป็น306เนาะ
เออ เออ306
นะ
หาสายมันหาสายตัวออกหนามันก็จะเป็น30ก็306ก็
ครับ306
อ๋อ อืม
60
306ขั้นสามตัวนี่306ลงไว้ทั้งหมดเลย
63
แม่น
3061
แม่นครับ306นะ
ลงให้ FC ไปเบิดเลย
ครับ
แล้วก็พ่อเพชรจะว่ามันที่เป็น306บ่
ถ้าสามตัวเนาะข้างซ้ายมันก็เป็น306เนาะ
306
แต่ถ้ามันออกทางขวามันก็สิ
061
661มันออกแล้วเนาะ
เอามันมีโอกาสก่อกลับได้อีกที
เห็นบ่ อ๋อกลับก็กลับเก้าเป็น91ตัว
เออ0
เนาะ
6 1
อืม
091นั่นตัว กลับหัวขึ้นหัวลงอันนี้ก็เป็นเก้าน้ำก็ได้นี่309น้ำก็ได้
ครับ
แต่บัดนี้สองตัวได้พอเพชร
ก็ตัวก็ตัดเอาตัว
ตัดเอาตัว
ตัดเอา
เออ
ตัดเอานี่
ตัด
มันก็จะออกมาลักษณะได้นี่พี่น้อง ตัดออกมาแล้ว มันก็จะเป็น30 60 63 61
มัน
มี
กันจ้ะ
มี ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถอยู่เด้
มีผู้หญิงกับผู้ชาย เออนั่นแหละสำคัญคือผู้หญิงกับผู้ชายน่ะ
แม่นบ่ผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันในรถเพิ่นเกิด08
มีอยู่คนนั้น
แม่น
ไอ้ยะ
ฮู้อยู่แต่ว่ามันเว้าบ่ได้แต่
โอ้
มันเกิด08ดิ
แม่น เกิด08อายุครบ59ปีพอดี
59ปีพอดี
แม่น อันนะ คันสิเว้าได้เนี่ย
เออ
นั่นบ่ล่ะ
ผู้ชายได้ป่ะนี่
เอามันก็มี โอ้ยคันเว้าไปหลายมันก็สิเลขหลายเนาะเออน้ำหาน้ำสี่สี่หาแบบว่าอีกล่ะ
ผู้ชายน้ำหา แต่ผู้หญิงเกิดเป็น 08
แม่นบ่ซั่นน่ะเออลองเสี่ยงดวงเบิ่งก็คือ306นี่ล่ะ
ตัว306 นี่เอา
แม่นบ่ล่ะ ครับ ทำนั่นล่ะ
เขียนไว้ให้ก่อน306
06ก็
309 เด้อครับ FC ครับผม
กันไว้กับ 0เนี่ยกันไว้
กับ08นี่
306
คนผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถนั่น
อันนี้ทะเบียนรถเด้อครับเด้อ
ผู้หญิงผู้ชายนอนกอดกันอยู่ในรถ จะว่าเขาเลี้ยวไปมันเป็นรถเป็นบาดเป็นแผล
เป็นแผลหะอยู่ข้างซ้ายนะ มันถลอกปอกเปิกเป็นห้อยแบบ
อ๋อ
ก็สิ ได้ว่า
30
ข้างซ้ายของมันพอสิมัน306อ่ะ
อืม
ลองแทงมึงเนาะลองพิจารณาเอาเนาะ
แม่
อันนี้แล้วแต่ดวงไผโชคมัน
แม่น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 
ครับ
ครับผม
แอดเองตัดออกมาให้แล้วพี่น้อง
นะ นี่เว้าหลายพี่น้อง FC ก็สิ ซื้อหลาย
ตัดออกมาลักษณะนั่นนี่แหละพี่น้องเป็นเลข6ตัว
ลอง ครับ เอา
ตัดออกมาแล้วก็จะเป็นนั่นนี่
ตามนั่นล่ะครับ FC
อืม
ก็ลองเสี่ยงโชคเบิ่ง เนาะ
ตัดออกมากันจะเป็น ทะเบียนเต็มเพิ่นกับ306
ครับ
3061ตัดออกมาจะเป็น3060
อืม
แต่ว่า08ไม่ได้ใส่แอด
มาแต่
ปีเกิดผู้คนนอนกอดกัน
ปีเกิด
ผู้
ผู้ยิ่ง
หญิงกับผู้ชายสองคนนั่นน่ะ
ครับ
อืม
เพิ่นเกิดปี08ทั้งคู่เลย
โอ้โถ
ทั้งสองคน
เกิดปี 08ทั้งคู่เลยพี่น้อง
อืม อืมอายุซ้ำกัน 59 ปีอีก
คัน คันใจผมตีไปผมก็ตี4508
อืม
ก็ครบอายุ59ผมก็จะตีเป็นชั้นแมันบ่
เดี๋ยว
เออครับผมอืม
เอาพ่อเพชรตีดู
อืม
เดี๋ยวใหม่พี่น้อง
อืม
พ่อเพชรตีใหม่มาครับ
เอา
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ
ตีไปแต่ว่าตีในทะเบียนรถก็คือ
เออ
ทะเบียนรถ
มัน
ทะเบียนรถนั่นก็
คันเกี่ยวกับรถ3061เนาะมันบ่
อืมแม่น
ครับ
3061ทะเบียนรถเนาะ
ครับ
ทะเบียนรถพี่น้อง
นี่เจ๊เราตามนี้แหละ
อืม
อืม
ครับ
เอา
เอาเสียงดวงตามนี้เด้อครับเด้องวดนี้เด้อ
นี่คือ ครับ ตัวเลขพ่อเพชรนะครับว่าเพิ่น คือว่าทะเบียนรถเต็มๆคือ3061
ครับ
ครับผมตัดมา3ตัวคือ306 061 091แล้วก็ตัวที่ย้ำที่สุดคือปีเกิด08ทั้งสองคนเลย อายุ59ปีทั้งสองคนอีก เกิดปีเดียวกัน อายุซ้ำกันนอนกอดกันอยู่ในรถ
นั่น
ครับผม เอา FC ครับแคปหน้าจอไว้
ก็เลยอายุซ้ำกันจ้ะ
นั่น
59 ปี
59 ปี
นอนกอดกันในรถพี่น้อง
แคปหน้าจอ
มันเป็นความฝัน
เป็นความฝันเนาะครับเนาะ
มันใบหวยได้ความฝัน
ครับ ความฝันเขาแบ่งปันให้กันนะครับว่าเราความฝันให้กันฟัง
โอเค ครับ เอา
FC ก็แคปหน้าจอไว้ลูกค้าก็ที่เขามาพอดีเนาะครับเนาะ
ครับ เอาลูกค้าทาตำหุ่งบ่
เอาโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ
ลูกค้ามาทาตำหุ่ง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพ่อเพชรครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ